Dude, you suck. You are such a loser.
โอ้โดนคำนี้จุกเลยนะครับ ดีจากตัวเองกลับมาอีกครั้งนะครับ กับภาษาอังกฤษวันละ 1 นาทีนะครับคำที่เพื่อนๆได้ยินก่อนหน้านี้นะครับ ที่เพื่อนผมได้พูดไว้ มันคือคำด่านะครับ ด่าว่าไอ้กระจอก ไอ้ขี้แพ้นะครับคำว่า you suck, you are such a loser มันไม่ใช่คำที่ดีนะครับ เป็นคำที่เป็นคำหยาบค่อนข้างจะรุนแรงในระดับหนึ่งนะครับ เวลาเราได้ยินให้รู้ไว้ว่าชาวต่างชาติเขาไม่ได้พอใจกับคุณนะครับ เขาด่าคุณเขาดูถูกคุณว่าคุณกระจอกคุณไอ้ขี้แพ้นะครับคำว่า suck แปลว่าห่วยนะครับ loser นะครับ loser แปลว่าไอ้ขี้แพ้นั่นเองครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าได้ยินคำว่า you suck, you are such a loser คุณเนี่ยมันกระจอกนะครับจำไว้เลยอย่าเอาไปใช้นะครับ คลิปนี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะให้รู้ไว้ก่อนนะครับ เป็นความรู้ติดตัวไปตลอดนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ เพื่อนๆ see you next time.